What have we got, Doc?
ว่าไงหมอ
How's our
อยากไอ้ทองคำไหม
That is exactly what she is, sir.
โอ้สุดยอด มากเลยเราพิเศษมาก
She is extraordinary.
ๆฉันขอ
We ran some tests on her.
test เธออีกทีหนึ่งนะ
Her cells are enhanced somehow
เซลล์
by an isotope in her, in her necklace.
ใส่ไอโซทอป เป็นคอเนี่ย
It's as if it rejuvenates her.
สามารถฟื้นตัว ได้
Given the right training,
ฉันขอ test อีกทีหนึ่งแล้วกัน
could be stronger or faster than any man.
เธอทั้ง แข็งแรงและรวดเร็วกว่าผู้ชายมากๆแต่ถ้าเอาออกเนี่ย
But when it's removed, she weakens.
ไม่รู้เป็นยังไง
She is beyond perfect.
เรากันมาสมบูรณ์แบบ
I knew there was some reason the agency wanted her so bad.
อ่าจะ ดูแล้วที่ องค์กรต้องการตัวเธอเนี่ย แจ็คพอตว้าฮ่า
Jackpot!
Lenny.
แล้วนี่
Lenny's been kidnapped.
เดี๋ยวถูกลักพาตัวไป ฮะถูกลักพาตัวไป
What?
ไข่อะไรนะ
Who the fuck dare fuck with me?
ใครวะที่มาลักพาตัวลูกกูไปเนี่ ย
Are you fucking kidding me?
มึงโทรเล่นกูใช่ไหมเนี่ย
God damn it!
ไอ้บ้าเอ้ย
You call Jade, tell her to set up the ransom right now.
โทรหาเจซะ โทรหาเธอ
And call the sheriff, tell him I want my boy back.
ตอนนี้ บอกเขาว่ากูต้องการ ลูกกูคืน
I pay him for goddamn
ใครวะ
pervert.
เอาไปมันต้องชดใช้
Oh, Missus Cooper.
อ่ามิสเปอร์
Sheriff's office.
อ๋อสถานีตำรวจโอ้โห
How can I help you?
เมียให้ช่วยเปล่า
It's for you.
อ้าวของมึงอ่ะ
Skurky here, what?
ลักกี้อยู่ดิมีอะไร
Layla, hi.
เลล่าว่าไง
What?
อะไรนะ
No!
ไม่
I...
เอ้า
God
ไอ้บ้า
damn it!
เอ้ยโอเคโอเคกูจะไปอยู่นี่แหละอือหือแค่นี้โอ้โห
All right, I'm coming. Hang it up!
End of the road นะ เลนนี่หายทีวุ่นวายกันใหญ่ เนี่ยฮะเลนนี่ครับขุดอยู่เนี่ยเออ
Where's the girl?
ผู้หญิงอยู่ไหน มึงกลับ ซะ
Pop will kill me if I take you.
เพราะ ฆ่ากูแน่ถ้ากูบอกมึงเนี่ย
I'll kill you if you don't.
กูก็จะฆ่ามึงเหมือนกันถ้ามึงไม่บอก
Oh, please.
โอ้ขอร้องละ
We was gonna give her right back.
เดี๋ยวกูเอาผู้หญิงขึ้นมาให้ก็ได้ นะ
We was just trying to make some money, man.
กูมีเงินมากมายนะกูจะเอาเงินใช่ไหม
Last time.
สุดท้ายแล้ว
Where's Victoria?
วิกตอเรียอยู่ไส ว้าฮ่าแม่งร้องเลยเอาชีแตก
Don't stop.
ใครบอกให้หยุด โอ้ย
Pop told me to leave her in Sanchez.
บอกบอกกูว่ามันพาไปกับซานเชส
Where do I find him?
กูจะหามันจากไหน
At the factory,
โรงงาน อะ
just south of town.
เมืองทางใต้
Ask anybody,
มันไม่บอกอะไรเลย
He runs the fights there at night.
มันเป็น นักสู้อะที่โชว์ในกลางคืนอะเข้าใจไหมเหวียงซะ
All right?
All right, you can stop digging.
โอเค มึงจะขึ้นได้แล้ว เหนื่อยสิมึง
Can, can I get out of this hole now?
เออกูออกจากหลุมนี้ได้ใช่ไหม ได้เลยจ้า ออกมาได้เลย มา ออกมาได้เลย
Start walking.
เริ่มเดินได้ <laughs> โอเค
Oh, please. Please, that none.
ไนเปอร์แป๊บหนึ่งเอาไงดี
She was an accident, man, okay?
เอาไงดี
Please, I...
สู้กูซะ
I swear. I just, just drive away.
อะไรอะไร
I, there's no need, there's no need to do anything. Don't put a bullet in me.
เออ
I just, I gave you everything I Please, no more nuns, I swear.
ไปซะหนึ่งที ไปซะสองตัว อ่ะว่าไงว่าไง อะไรอ่ะ แบทบอล ปัจแจปัจแจ อันเนี้ยบ็อกเกอร์ อะไรดึงอะไรพี่ดึงอะไรน้องดึงอะไร ดึงอะไร
Oh, please, no, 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 not like that.
อืม ดึงไม่ได้แรงไม่มี
No, not librarian. Oh, God, no, it was so much blood.
เมื่อแต่อยู่สุขสบาย
She was in so much pain. Oh, no, come on, if you have to, just at least,
เออ เอา มึงจะไปไหนต่อเอา
at least make it quick.
แล้วแต่มึงเลยเอา รีบฟังว่าจะ
Oh, God, no.
ไปไหนต่อ
Oh, oh, please, please, don't make me feel anything, not like that.
อ่าไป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  ไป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 เลย มีนกให้ยิงไหมวะเนี่ย ไม่มีนกแล้ว ดูดิมีทำอะไร อะไรอ่ะ แกเอาไปคาบมาไป เหมือนหมาเลย ไปทำไรทำไรทำไรเฮ้ย ไปไร
No, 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 no!
เออเออไม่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 ไปเลยกลับไปเลย ไงล่ะกล่าวนี้นะ ฆ่าแม่ชี ลักพาตัววิกตอเรีย และมึงก็ด่ากูเป็นชุดเลย นะ มึงด่ากูตอนไหนรู้ไหม
Stop struggling, you little bitch!
หยุดนะไอ้บ้า
Yo, wait!
เฮ้ยเวท
Limp dick now, you cocksucker!
มึงว่าใครรีบดิกนะ
Make fun of me, I teach you a thing or two, I hope you die!
เออ โอ้ โห
Real hard and real long, you fucking motherfucker! And you ballsy!
โอ้
Don't you fucking move, or I'll put a
เอ้ยอะไรวะ ใช้ เลยวะ
bullet in her head! That's what I'm saying. Wait, this is what happens when you fuck with me!
มัน ด่ากูเป็นชุดเลยแน่ฮิตแมนอะไรอะ
Anymore!
เออ ตอนนั้นแหละ นะครับ ถึงแม้ว่าจะฆ่ามันก็ตามทีนะครับนะ เดี๋ยวมันก็ล้างแค้นไม่รู้จักจบสิ้นนะครับ นะทำยังไง นะครับ ผมจะปล่อยมันไปนะครับฆ่าไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับผ้าค่ายพวกนี้ขึ้นไปนะฮะ ไปดีกว่า
Hey!
เฮ้ยกลับมาก่อน
Come back! I, I didn't mean it!
โอ้ ไม่นะโอ้พระเจ้า
Any of it! Uh, hey, at least give me some water, man!
เฮ้ยยังไงก็เหลือน้ำให้กูหน่อยสิ
I,
โอ้กูไม่อยากใช้
I won't let stay out it.
ชีวิตสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
Uh, oh, okay. Stay cool. I, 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 just, I just need to call, call Tyler or, or Landon, and, and, and they can follow the tire tracks, and, and they'll be here in an hour. What? No signal! Not even one little bar! <laughs> Oh, stupid piece of shit! You can put a guy on the moon, but you can't get a decent goddamn signal. <sighs> Ah.
<laughs> Okay, Lenny. Okay. You were a Cub Scout. Remember that. You got some pins. You just need to locate the North Star. Yeah. <laughs> In the middle of the daytime. <laughs> Give me a fucking break. Oh, shoot. Oh, I'm gonna catch a cold. Hey, hey, hey! Piss off, vultures! I ain't dead yet. I ain't dead. Oh, God, I'm so dead.
มึงบ่นเป็นชุดเลย นะครับ ก็ให้รู้ว่านะครับ นะ ถึงจะฆ่ามันไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ ปล่อยมันไปตามเวรตามกรรมเถอะนะ เพราะว่าเนี่ยก็คือผมจะไม่ฆ่าเอเลนนี่เนี่ยก็คือปล่อยให้มันไปตามเวรตามกรรม เพราะว่าถ้าฆ่ามันนะครับ เวรกรรมนะครับ การล้างแค้นก็ไม่รู้จักจบสิ้นนะ เพราะงั้นเนี่ยผมจะปล่อยมันไปนะครับ ให้มันนะครับ ใช้ชีวิตนะครับ ใช้เวรกรรมของมันนะฮะ รำลึกมันว่ามันเคยทำอะไรไปไว้นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็อยากจะฝากทุกๆคนนะว่า การล้างแค้นเนี่ย หรือว่าแบบเด็กที่ชอบไปตีกันเนี่ยนะฮะ ล้างแค้นไปล้างแค้นมาสุดท้ายมันก็ไม่จะจบสิ้น ควรปล่อยวางไว้ดีกว่า ถ้าปล่อยวางเนี่ยนะฮะ ทั้งสองฝ่ายมันก็จะสงบลงไปเอง ถ้าไม่ ถ้าไม่ปล่อยวางนะครับ ก็มันจะเป็นอย่างนี้แหละนะ แบบตีไปตีมาทำให้เกิดคนตายมากขึ้นนะครับ นะ พ่อแม่ก็เสียใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ทำดีเข้าไว้นะ เห็นไหมครับ ไอเลนนี่นะ เมื่อก่อนคือกลางเป็น เรียกว่าเป็นลูกมีอิทธิพลนะ สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนร้องหาความตายอ่ะนะ เหมือนว่าแบบตัวเองรู้ว่าตัวเองก็จะตายเนี่ย แบบบ่นตลอดเลยนะ นะครับ ก็ฝากไว้เป็นที่แล้วกันนะครับ นะ ว่าเป็นยังไง ถือว่าพาดีสั้นมากเลยนะครับ ก็วันนี้เอกิเอกิคุงนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ